ช้างศึกใจมาเต็มโค้ชโย่งมองเกมดวลเกาหลีอะไรก็เกิดขึ้นได้สวัสดีครับบ่าวกี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ โค้ชโย่งยกเครดิตให้ลูกทีมกำชัยชนะเหนือมาเล 3-0 วรวุฒิศรีมาคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยยกเครดิตให้ลูกทีมทุกคนที่เอาชนะมาเลเซีย 3-0 เก็บ 3 แต้มแรกในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2022 รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม C เมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาช้างศึก U23 ได้ 3 ประตูจากสุพนัทเหมือนตาเหมา 2 ลูกและชานรงค์พรหมศรีแก้วเอาชนะมาเลเซีย 3-0 เก็บเพิ่มเป็น 4 คะแนนจากผลงานเสมอ 1 ชนะ 1 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมาเลเซียวันนี้เราเล่นฟุตบอลโดยที่ไม่มีนอกเกมกันและเป็นเกมศักดิ์ศรีซึ่ง2ทีมทำได้ดีผมต้องขอขอบคุณนักเตะของผมวันนี้ทุกคนแสดงให้เห็นว่าท่ามกลางความกดดันต่างๆในทีมเขาสามารถผ่านไปได้สิ่งสำคัญคือชัยชนะครั้งนี้ต้องมอบให้นักเตะและแฟนบอลชาวไทยทุกคนผมว่าการชนะครั้งนี้มันทำให้เรามีความสุขทั้งประเทศ ขอบคุณผู้จัดการทีมและสมาคมฟุตบอลที่คอยสนับสนุนเราตลอดผมว่าฟุตบอลมันออกได้ทุกหน้าเกมหน้าระหว่างเวียดนามกับมาเลเซียผมเชื่อว่ามาเลเซียสามารถเอาชนะได้ผมรู้จักทีมชุดนี้ดีพวกเขาสู้เต็มที่ส่วนทีมเรากับเกาหลีอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่เราก็เคารพคู่ต่อสู้และทุกทีมเราให้โอกาสนักเตะทุกคนลงไปเล่นแต่ถ้าใครลงไปเล่นและยังตื่นเต้นหรือตอบโจทย์ไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนแต่มันไม่ใช่ความผิดพลาดส่วนบุคคลแต่ที่เราทำเร็วเพราะเรารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สำหรับโปรแกรมต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับเกาหลีใต้ที่ปาตะกอสเตเดียมในวันที่ 8 มิถุนายนเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สำหรับราชันมังกรราชบุรีมิตรผล FC ได้ตัวจนจักรพันธ์แก้วพรมแข้งวัย 34 ปีตำแหน่งกองกลางแบ็คขวาอดีตนักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปร่วมทัพเพื่อเสริมทัพสู้ศึกฤดูกาลใหม่ โดยมีรายงานข่าวว่านักเตะที่ได้มีโทฟี่ติดตัวมากที่สุดทั้งกับการเล่นกับเมืองทองยูไนเต็ดและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถึง 28 แชมป์ 28 แชมป์นั้น ราชบุรีมิตรผล FC ได้ค่าเหนื่อยกับอดีตนักเตะเมืองทองยูไนเต็ดและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเดือนละ 3.2 แสนบาทไม่รวมค่าเซ็นสัญญาเข้าร่วมทีมอีก 1.5 ล้านบาทเลยทีเดียว ปิยพล พานิชกุลขอบคุณบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังปิดฉาก 1 ปีครึ่งย้ายไปร่วมทีมหนองบัวพิชย FC ในรีโวไทยลีกฤดูกาล 2022-2023 ดาวเตะวัย 34 ปีมีส่วนช่วยทีมให้ทัพปราสาทสายฟ้าประสบความสำเร็จคว้า 3 แชมป์ทั้งรีโวไทยลีกช้างเอเปคัพและรีโวลีกคัพในฤดูกาลนี้มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ก่อนที่จะหมดสัญญากับทีมในย้ายซบพญาไก่ชนแบบไม่มีค่าตัว